เมื่อคืนฝันว่าเจอเพื่อน ญาติที่ไม่ได้เจอกันนาน ฝันแบบนี้หมายถึงอะไร มาฟังกันเลย การฝันเห็นเพื่อนหรือญาติที่ไม่ได้เจอกันมานาน มักมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ทางด้านความคิด จิตใจ และบางครั้งสื่อถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจริง ดังนี้ ด้านความสัมพันธ์ คิดถึงหรืออยากพบเจอ ความฝันอาจสะท้อนความรู้สึกคิดถึงคนคนนั้นแม้ในชีวิตจริงไม่ได้ติดต่อกันมานาน การคืนดีหรือความปรองดอง หากฝันแล้วรู้สึกดีอาจเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนนั้นจะกลับมาดีขึ้น เตือนให้ติดต่อ บางครั้งฝันนี้อาจเป็นการเตือนให้คุณลองติดต่อเพื่อนหรือญาติคนนั้น ด้านจิตใจและอารมณ์ ความทรงจำเก่า ฝันเห็นคนเก่าๆอาจสะท้อนความทรงจำหรือเหตุการณ์ในอดีตที่คุณยังระลึกถึง ความปรารถนาในใจ อาจสื่อถึงความปรารถนาในใจเช่นอยากได้คำปรึกษาความอบอุ่นหรือความมั่นคง ด้านโชคลาภและชีวิต ความสำเร็จและโอกาส บางตำราฝันเชื่อว่าการฝันเห็นคนเก่าๆอาจหมายถึงจะได้ข่าวดีหรือโอกาสใหม่ๆในชีวิต การเงินและงาน ถ้าในฝันมีการพูดคุยหรือทำกิจกรรมร่วมกัน อาจสื่อถึงการได้รับความช่วยเหลือหรือโชคลาภทางการเงินจากคนรอบข้าง เคล็ดลับ ติดต่อหรือสานสัมพันธ์ หากเป็นไปได้ลองส่งข้อความหรือโทรหาเพื่อน ญาติคนนั้น จะช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาดี ทำบุญหรือไหว้ หากอยากเสริมดวงความสัมพันธ์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนในอดีตจะช่วยเสริมความสัมพันธ์และลดความคิดถึงแบบกังวล ด้านการเงินเมื่อฝันเห็นเพื่อนหรือญาติที่ห่างหายไปนาน มีความหมายได้ดังนี้ โอกาสทางการเงิน อาจมีข่าวดีเรื่องเงินหรือโอกาสทางธุรกิจ การงานเข้ามา หากในฝันรู้สึกยินดีและมีความสุขอาจสื่อว่าคุณจะได้รับโชคลาภแบบไม่คาดคิดเช่นของขวัญ เงินคืน โบนัส การช่วยเหลือหรือการลงทุน หากฝันเห็นการพูดคุยหรือช่วยเหลือกัน อาจสื่อว่าคนเก่าหรือเพื่อนสนิทจะเข้ามาช่วยด้านการเงินหรือแนะนำโอกาสดีๆ อาจเป็นสัญญาณให้คุณระมัดระวังการลงทุนร่วมกับคนที่ไม่ได้ติดต่อมานาน เพราะอาจมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง การเตือน ถ้าในฝันรู้สึกวิตกกังวลหรือเครียดแสดงว่าอาจมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่รออยู่หรือรายจ่ายไม่คาดคิด เป็นสัญญาณให้คุณวางแผนการเงินให้รัดกุมในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมโชคทางการเงิน ทำบุญถวายอาหารหรือของใช้ให้เพื่อน ญาติที่จากไปแล้วหรือผู้ยากไร้ บูชาพระหรือเครื่องรางเรียกทรัพย์ เช่นพระพิฆเนศหรือเหรียญนำโชคจะช่วยเสริมโชคลาภ ด้านความรักเมื่อฝันเห็นเพื่อนหรือญาติที่ห่างหายไปนาน มีความหมายได้ดังนี้ ความรักปัจจุบัน อาจสะท้อนว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณกำลังต้องการความอบอุ่นหรือการสื่อสารมากขึ้น หากฝันแล้วรู้สึกมีความสุขสัญญาณบอกว่าความรักของคุณจะมีความเข้าใจและความอบอุ่นเพิ่มขึ้น ความรักในอดีต การฝันเห็นคนเก่าๆอาจหมายถึงความทรงจำเกี่ยวกับรักเก่า อาจมีความคิดถึงหรือยังมีความรู้สึกดีๆอยู่กับคนในอดีต เป็นโอกาสให้คุณทบทวนความสัมพันธ์เก่าว่าสมควรเก็บไว้เป็นความทรงจำหรือปรับปรุงความสัมพันธ์ในปัจจุบัน สัญญาณการพบรักใหม่ ถ้าในฝันมีความสุขสนุกสนานหรือหัวเราะร่วมกันอาจเป็นสัญญาณว่าจะได้พบคนใหม่หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี อาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจหรือมีโอกาสสานสัมพันธ์อย่างจริงจัง เคล็ดลับเสริมดวงความรัก ทำบุญเกี่ยวกับความรักเช่นถวายดอกไม้หรือเทียนคู่ พกเครื่องรางเสริมความรักเช่นมูนสโตนหรือหยกชมพูเพื่อดึงดูดความรักและความสัมพันธ์ที่ดี ด้านสุขภาพเมื่อฝันเห็นเพื่อนหรือญาติที่ห่างหายไปนาน มีความหมายได้ดังนี้ สุขภาพกาย ฝันเห็นคนเก่าๆอาจสะท้อนว่าคุณควรให้ความสำคัญกับร่างกายตัวเองมากขึ้น หากฝันแล้วรู้สึกวิตกกังวลหรือกังวลใจอาจเป็นสัญญาณให้ระวังความเครียดสะสมหรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและระบบย่อยอาหาร สุขภาพจิต การฝันถึงเพื่อนหรือญาติที่หายไปนาน มักสะท้อนถึงความคิดถึงและความทรงจำเก่าๆ อาจบ่งบอกว่าจิตใจของคุณต้องการการผ่อนคลาย หรือเวลาในการทบทวนความสัมพันธ์และอารมณ์ของตัวเอง หากฝันแล้วรู้สึกสงบและมีความสุขแสดงว่าจิตใจคุณอยู่ในสภาวะสมดุล เคล็ดลับเสริมสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอและหาเวลาออกกำลังกายเพื่อคลายความเครียด ทำสมาธิหรือกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจ เช่นฟังเพลงทำสวนอ่านหนังสือ ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพ เช่นบริจาคเลือดหรือถวายปัจจัยให้ผู้ป่วยช่วยเสริมดวงสุขภาพให้ดีขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงเมื่อฝันเห็นเพื่อนหรือญาติที่ห่างหายไปนาน สามารถทำได้หลายด้านทั้งการเงินความรักและสุขภาพดังนี้ ด้านความสัมพันธ์และความรัก ติดต่อหรือสานสัมพันธ์ หากเป็นไปได้ลองส่งข้อความหรือโทรหาเพื่อน ญาติคนนั้น เพื่อเสริมความสัมพันธ์ ทำบุญเกี่ยวกับความรัก ถวายดอกไม้ดอกกุหลาบ หรือเทียนคู่ที่วัดจะช่วยเสริมความรักและความสัมพันธ์ให้ราบรื่น เครื่องรางเสริมความรัก พกมูนสโตนหรือหยกชมพูเพื่อดึงดูดความรักและความสัมพันธ์ที่ดี ด้านการเงิน ทำบุญเกี่ยวกับการให้ บริจาคอาหารหรือปัจจัยให้ผู้ยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภ เครื่องรางเรียกทรัพย์ เช่นพระพิฆเนศหรือเหรียญนำโชค จะช่วยดึงดูดโอกาสทางการเงิน วางแผนการเงิน ใช้ฝันเป็นสัญญาณเตือนให้วางแผนรายรับรายจ่ายให้รัดกุม ด้านสุขภาพ พักผ่อนและผ่อนคลายจิตใจ ทำสมาธิออกกำลังกายหรือกิจกรรมคลายเครียดเช่นฟังเพลงทำสวนอ่านหนังสือ ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพ บริจาคเลือดหรือถวายปัจจัยให้ผู้ป่วยเพื่อเสริมดวงสุขภาพให้แข็งแรง ดูแลร่างกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำเพียงพอและนอนหลับให้เพียงพอ ถ้าฝันเห็นเพื่อนหรือญาติที่ห่างหายไปนาน สิ่งที่เกิดขึ้นในฝันหรือกิจกรรมในฝันก็สามารถตีความเป็นสัญญาณด้านต่างๆของชีวิตได้ดังนี้ กิจกรรมการพูดคุยหรือทักทาย ความหมาย แสดงถึงความคิดถึงและอยากสานสัมพันธ์ ด้านความรัก อาจสื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณจะมีความเข้าใจและความอบอุ่นมากขึ้น ด้านการเงิน อาจมีโอกาสได้รับคำแนะนำหรือความช่วยเหลือทางการเงิน กิจกรรมเล่นหรือหัวเราะด้วยกัน ความหมาย แสดงถึงความสุขและความทรงจำดีๆ ด้านความรัก อาจสื่อถึงความสุขในความสัมพันธ์หรือโอกาสพบคนรักใหม่ ด้านสุขภาพ จิตใจของคุณอยู่ในสภาวะผ่อนคลายและสมดุล กิจกรรมโอบกอดหรือสัมผัส ความหมาย สื่อถึงความปรารถนาความอบอุ่นและการได้รับการสนับสนุน ด้านความรัก แสดงถึงความรักและความเอาใจใส่ที่กำลังจะเข้ามา ด้านสุขภาพ อาจบอกว่าร่างกายและจิตใจต้องการความพักผ่อนและความอบอุ่น กิจกรรมร้องไห้หรือวิตกกังวล ความหมาย สะท้อนความเครียดหรือความกังวลในอดีต ด้านการเงิน อาจมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดหรือเรื่องเงินที่ต้องระวัง ด้านสุขภาพ เตือนให้ระวังอารมณ์และความเครียดสะสม กิจกรรมช่วยเหลือหรือทำอะไรให้กัน ความหมาย แสดงถึงความเอื้อเฟื้อและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ด้านการเงิน อาจมีเพื่อนหรือญาติเข้ามาช่วยเรื่องการเงินหรือธุรกิจ ด้านความรัก แสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและพร้อมช่วยเหลือกัน ถ้าฝันแบบนี้บ่อยๆ แปลว่ามีสัญญาณสำคัญเกี่ยวกับชีวิตคุณ ติดตามคลิปต่อไป เราจะมาเจาะลึกให้มากขึ้น